สบายดีทุกคน มื้อพักของเรา เราก็จะพากันไปไร่เนาะ นี่เลยเดินทางด้วยรถตัวนี้เลย เราก็จะขี่ตัวนี้ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเลยทุกคน ใช้เวลาทั้งหมดก็ประมาณเกือบเกือบชั่วโมง สี่สิบปลายนาทีจึงฮอด เพราะว่ามันไกล ทางยากแหน่ เราก็ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เสียงรถดังแหน่เลยบ่ได้พากย์ตอนฮอดแม่น้ำเนาะ เป็นห้วยน้ำ ห้วยน้ำน้อยๆ แบบน้ำใสเย็น ธรรมชาติงามอีหลี บักงาม เราก็ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ขึ้นภูตัวนี้ ภูตัวนี้ชันสูง พอเข้าโทรศัพท์แล้วมันบ่ค่อยจะสูงปานใด เราจะไปไร่ ไร่ยางพาราเนาะ ต้นยางพาราแคมทางก็ได้ มันกำลังใหญ่ เราก็ไปเรื่อยๆ ขึ้นสุดภูแล้ว เราก็เกียมลงภูบัดนี้ เราก็ลงภูไป ลงภูไปเรื่อยๆหั้นล่ะ อีกบ่โดนก็ฮอดละ ภูตัวนี้เป็นตาย้าน ทางน้อยๆไป มันแบบ เออ เพิ่นเฮ็ดอยู่ปูมภูหั้นนะ สุดท้ายเราก็ใกล้สิฮอดแล้วทุกคน ทุกคนเห็นบ่ พู้นอยู่เทิงภูพู้น เถียงน้อยๆพู้น เราที่เราสิไป เราต้องขึ้นไปเทิงภูพู้น ก็ไปเรื่อยๆ เราก็ขึ้นภูเถียงหั้นล่ะ บัดนี้ บ่อน บ่อนเราเห็นสูงๆเมื่อกี้หั้น เราก็ได้ขี่ขึ้น ขี่ขึ้นกะรถกะขึ้นบ่ได้ก็ต้องได้ลงทุกคน ได้ลงซุกรถตอนนี้นะ ลงซุกรถนี่ ภูชันบ่ทุกคนว่านี่ <laughs> หลังจากซุกรถแล้วเราก็ขี่ขึ้นอีกภูหนึ่งภูน้อยนี่ หลังจากนั้นก็ฮอดเป้าหมายแล้ว ฮอดที่ที่เราจะมาพักแล้ว เถียงไร่เนาะ ไร่สวนยางพารา ทุกคนเบิ่งขึ้นมาธรรมชาติโคตรสวย เห็นบักหลายๆบ่อนเลย เพราะว่ามันสูง ขึ้นเอารถไถได้ขึ้นเลยทุกคน คือแบบคักหลาย ไผบ่เคยขี่ก็ต้อง ต้องได้มาขี่และต้องหาขี่ หรือมายามก็ได้ เดี๋ยวพามา หลังจากที่ฮอดเราก็เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกแล้วเราก็มาพัก ช่วงนี้ตอนพัก ตอนพักก็เออเอาโทรศัพท์จับมาถ่ายคลิปถ่ายอิหยังไปเรื่อยเปื่อย เอาละทุกคน จบเพียงส่ำนี้แหละคลิปนี้นะ บ๊ายบาย มื้อใหม่สิมาฝากอีก.